สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมาแนะนำสินค้าของ Dr. Green นะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็จะเปลี่ยนบ้างนะคะพี่เมย์เรื่องไฟไปแล้วเรามาคุยกันเรื่องน้ำบ้างนะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ รุ่น Kent Gold นะคะ ตัวนี้เนี่ยกรองได้ถึง 3 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่นวัตกรรมใหม่ด้วย ไม่ต้องใช้
ไฟฟ้า
ไฟฟ้านั่นเองนะคะพี่เมย์สำหรับใครที่สนใจนะคะ เครื่องกรองน้ำอยู่นะคะ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวเล็กๆ ใช่ไหมคะ อยากมีไว้ใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นสายท่องเที่ยวแล้วกันนะคะ ไม่อยากพกน้ำแพ็คนะคะ ก็สามารถที่จะนำเป็นเครื่องกรองน้ำตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำ Kent Gold ของเรานะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ พกพาง่ายสะดวกแล้วก็กระทัดรัดนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายแบบเที่ยวนะคะน้องเดียหรือว่าสายตั้งแคมป์นะคะหรือว่าเป็นสายที่แบบรักสุขภาพนะคะอยากจะกรองน้ำนะคะที่บ้านเองนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยนะคะในเรื่องการลดค่าไฟประหยัดไฟได้ด้วยนะคะน้องเดียคือมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะตัวเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะกรองน้ำเนี่ยให้น้ำเนี่ยสะอาดนะคะเพื่อที่จะเอามาดื่มนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ให้คนในบ้านนะคะหรือว่าจริงๆเนี่ยน้องเดียคือเราสามารถที่จะเอาไปบริจาคได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งมาตรฐานเป็นพวก WQA ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
สติกเกอร์ทองคำนะคะ ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีแปะไว้ให้เห็นด้วยนะคะพี่เมย์
ค่ะ
ไม่งั้นก็ดูตามหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นมาตรฐาน WQA นะคะ เป็นมาตรฐานระดับโลกนะคะ จากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ได้มาตรฐานมาจากทางน้ำโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ด้านในเนี่ยก็คือการออกแบบดีไซน์เนี่ยยังสวยงามใช่ไหมคะพี่เมย์ก็จะมีเป็นพวกตัว
ใช่ค่ะ
UF นะคะไส้กรองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพวกถ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพวกคาร์บอน
ใช่ค่ะถ่านคาร์บอนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการกรองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าตัว UF เนี่ยก็จะช่วยนะคะพวกขจัดสิ่งสกปรกนะคะที่มากับน้ำพวกแบคทีเรียนะคะกำจัด พวกกลิ่น Chlorine นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สารตกค้างนะคะ พวกกลิ่นพวกสีต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผงถ่านคาร์บอนนะคะพี่เมย์ที่ช่วยแบบดูดซับนะคะพวก่
ใช่ค่ะ ดู อืมใช
กลิ่นพวกสีด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่า สะอาดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่แบบต้องการเข้าสวนก็ได้เนาะพี่เมย์เนาะแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากที่จะพกกระติกน้ำไปแล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือขนาดเนี่ยไม่ใหญ่มากนะคะพี่เมย์กระทัดรัดสามารถที่จะพกพานะคะเข้าสวนก็ได้นะคะ
อืมถูกต้องค่ะเพราะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือตั้งบนพื้นผิวเรียบได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมาะมากเลยที่น้องเดียบอกก็คือเข้าสวนเนี่ยไม่ต้องพกกระติกแล้วนะคะเพราะว่ากระติกเนี่ยคือแก้วเนี่ยมันก็ต้องหาแก้วใช่ไหมคะแก้วก็คือต้องตักในกระติกไปทุกคนลองคิดตามนะคะไหนจะฝุ่นจะผงอย่างเงี้ยแล้วพอจ้วงลงไปในกระติกอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยค่ะทุกคนค่ะไม่อยากจะคิดเลยนะคะแต่ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยใส่ไปในนี้นะคะน้องเดียเป็นเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีก๊อกนะคะเปิดน้ำเนี่ยใส่แก้วดื่มแบบสบายเลยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่าจะเปื้อนไม่เปื้อนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแบบกังวลใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะอีกอย่างนึงนะคะพี่เมย์ก็คือใครที่ทำธุรกิจขายอาหารก็แล้วกันนะคะที่สามารถ
อืมค่ะ
อยากที่จะมีน้ำดื่มนะคะที่สะอาดไว้ตั้งที่ร้านนะคะให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้มีน้ำที่แบบสะอาดนะคะแล้วก็ปลอดภัยไว้ดื่มกันนะคะก็สามารถที่จะซื้อเป็นตัวเคนโกนี่นะคะไปตั้งไว้ที่ร้านก็ได้นะคะหรือว่าใช้ทำพวกอาหารนะคะไว้หุงข้าวก็ได้นะคะหรือว่าไว้ทำขนมก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้แบบปลอดภัยนะคะพี่เมย์เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะที่หน้าห้องหน้าหอเนี่ยมีตู้กดน้ำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องการที่จะซื้อตัวนี้ไปอีกได้หรือเปล่าได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้กองเนี่ยซ้ำสองก็ได้นะคะเพราะบางคนเนี่ยไม่มั่นใจใช่ไหมคะพี่เมย์ว่าตู้เครื่องกดน้ำที่หน้าห้องหน้าหอเราเนี่ยมันสะอาดปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะปีนึงเนี่ยเขามาเปลี่ยนไส้กรองให้แบบให้ประจำหรือเปล่านะคะเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกกันทุกคลิปแล้วนะคะว่าควรที่จะเปลี่ยนนะคะไส้กรองเนี่ย1ครั้งต่อ1ปีนะคะถ้าเกิดแบบใครรับชมอยู่นะคะพี่เมย์แล้วก็เป็นซื้อไปแล้วนะคะเคนโกแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองนะคะตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเราเข้ามาได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเครื่องเท่านั้นนะคะไส้กรองของเราก็มีเหมือนกันนะคะมีครบชุดเลยนะคะพี่เมย์
อืมใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไส้กรองเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานด้วยนะคะน้องเดียไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ASF นะคะหรือว่า WQA นะคะอันนี้คือผ่านมาตรฐานมาแล้วนะคะลูกค้าสบายใจได้ว่าไม่ต้องกังวลใจว่ามันแค่ตัวเครื่องหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยทั้งไส้กรองนะคะก็ผ่านมาตรฐานนะคะแล้วก็ทั้งตัวที่เป็นถังเก็บน้ำเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นชนิดที่ใส่อาหารนะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคะทุกคนถ้าใครเนี่ยกำลังตามหากันนะคะน้องเดียเป็นเครื่องกรองน้ำราคาไม่แพงนะคะแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะหรือว่าบ้านใครเนี่ยใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะหรือว่าบ้านใครใช้เครื่องปั่นไฟนะคะไม่อยากที่จะแบบว่าเฮ้ยกรองน้ำแบบใช้ไฟฟ้าอยากจะประหยัดค่าไฟลดค่าไฟนะคะก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยตัว Kent Gold ตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองได้3ขั้นตอนนะคะในเรื่องการความสะอาดนะคะความปลอดภัยอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะลูกค้าสามารถที่จะ ปล่อยวางหรือว่าแบบสบายใจได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่จะสั่งเนี่ยก็สามารถสั่งได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ลาซาด้านะคะเป็น Shopee นะคะหรือว่าจะทำไมคะสั่งกับเรานะคะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยดู Shopee Live อยู่ใช่ไหมคะน้องเดีย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ จิ้มลิงก์นะคะ ตามที่เราอยู่ในตะกร้าเนี่ยก็คือกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยราคาประหยัดแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ 1,975 บาท
ค่ะ
ราคานี้ก็คือรวมส่งแล้ว แล้วหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วไส้กรองอ่ะต้องซื้อแยกด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อแยกนะคะพี่เมย์เพราะว่าในกล่องนี้นะคะจะมีให้แบบครบชุดเลยนะคะ ทั้งไส้กรองนะคะ แล้วก็เป็นพวกคู่มือการใช้งานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ บางคนก็จะถามว่าการติดตั้งเนี่ยการประกอบตัวเครื่องเนี่ยยากหรือเปล่า ไม่ยากนะคะพี่เมย์ก็ในพวกคลิป
อืม ค่ะ
YouTube นะคะเราก็จะมีวิธีการสาธิตนะคะ การติดตั้งนะคะ แล้วก็การประกอบของเครื่องกรองน้ำ Kent Gold เนี่ยมีไว้ให้ดูด้วยนะคะ จริงๆแล้วผู้หญิงอย่างเราเองเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะพี่เมย์เพราะว่าคู่มือการแบบติดตั้งเนี่ยก็คือมีให้ดูครบพร้อมนะคะ แล้วก็ติดตั้งไม่ยากด้วย แล้วก็ในคลิปพวก YouTube อะค่ะก็จะมีเป็นแต่ละขั้นตอนนะคะ ว่าหลังจากทำการติดตั้งแล้วเนี่ยไส้กรอง UF เนี่ยต้องติดตั้งยังไงนะคะผงคาร์บอนเนี่ยต้องใส่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
น้ำที่จะกรองเนี่ยก็คือก่อนที่จะกรองก็คืออยู่ส่วนบนก่อนใช่ไหมคะพี่เมย์แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำที่สะอาดที่กรองมาจากตัวข้างบนแล้วนะคะนี่ก็คือกรองได้ง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ที่กรองแล้วอืมใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ง่ายใช้สะดวกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบว่าไม่ชอบยุ่งยากละกันต้องเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ
ค่ะ
Kent Gold ตัวนี้เนี่ยคือมันกรองเนี่ยง่ายๆนะคะ ใช้งานก็ง่ายๆ แค่เปิดฝาเทน้ำใส่แค่นี้เองค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยการใช้งานการติดตั้งเนี่ยก็คือเรียบง่าย มีทั้งรีวิวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหรือว่าคุยในแชทนะคะที่ใน Shopee เนี่ยก็ได้นะคะ หรือว่าจะคุยกันในไลน์นี้ก็ได้นะคะในเรื่องการใช้งานนะคะ การติดตั้งนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อไปนะคะน้องเดียกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะเรื่องการแพ็คเนี่ยแพ็คอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีกล่องแบบนี้เลยนะคะ
อืม
ก็ด้านในเนี่ยก็จะมีโฟมนะคะพี่เมย์ขนาดหนาอยู่ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีพวกพลาสติกนะคะที่ซีลนะคะกับตัวเครื่องไว้ด้วยนะคะ นี่เราก็จะแยกไปให้นะคะถ้าเกิดใครแบบสั่งซื้อไปแล้วก็ดูคู่มือแล้วเนี่ยก็ยังงงอยู่นะคะ
ค่ะ
พี่เมย์ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ พี่เมย์กำลังตามหาเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดราคาถูกนะคะ จะซื้อไว้ใช้เองก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อไว้ให้แบบทางบ้านใช้ก็ได้นะคะ หรือใครที่แบบบอกว่าเหมาะแบบเป็นสายท่องเที่ยวละกันนะคะ อยากที่จะพกเป็นเครื่องกรองไว้เองเลยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยกรองน้ำประปาแบบหมู่บ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะพี่เมย์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าคนที่บ้านเนี่ยเยอะนะคะ หรือว่าอยากจะให้คนที่ต่างจังหวัดใช้อันนี้ก็ได้นะ ให้คุณตาคุณยายบอกว่าอยากจะให้เขาเนี่ยไปใช้เพราะว่าเขาพกกระติกน้ำอยู่นะคะ แต่ว่ากระติกน้ำเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะฝุ่นฝนก็เข้าได้ใช่ไหมคะอยากจะให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอยากได้ดื่มน้ำสะอาดนะคะเวลาเข้าสวนเข้าไร่นะคะก็แนะนำนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะจะเป็นตัว Kent Gold ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะเพราะว่าจะมีอะไรคะมีทั้งก๊อกน้ำสามารถที่จะกดน้ำดื่มได้นะคะและที่สำคัญนะคะสะดวกสบายนะคะพกพาง่ายนะคะและตัวนี้เนี่ยติดตั้งก็ไม่ยากนะคะคนแก่คนชราอะไรเงี้ยคือใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะสั่งซื้อเนี่ยก็สั่งซื้อง่ายๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะใน Shopee ก็คือส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะในราคา 1,975 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะราคานี้ก็คือคุ้มมากนะคะพี่เมย์ 1,975 บาทนะคะไม่ว่าจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง
ค่ะ
Shopee นะคะ ลาซาด้า นะคะหรือว่า LINE Shop นะคะหรือว่าจะโทรมาสั่งตรงก็ได้นะคะพี่เมย์ที่เบอร์
ค่ะ
092-638-2229 นะคะหรือว่าเบอร์ 092-638-2366 นะคะนอกจาก Kent Gold เนี่ย เป็นรุ่นที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะเราก็จะมีเป็นพวกเคนแกลนนะคะเคนพามพีซีหรือว่าเป็นน้ำด่าง alkaline นะคะเป็นแบบระบบ RO น้ำแร่แบบนี้นะคะพี่เมย์ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นไหนนะคะอยากได้รุ่นไหนก็ติดต่อแล้วก็สอบถามหรือว่าปรึกษาเข้ามาก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอฝากเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ Kent Gold นะคะราคาเพียง 1,975 บาทนะคะใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมนะคะสั่งซื้อนะคะจิ้มที่ลิงก์ตะกร้าที่พี่เมย์แบบแปะไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ